สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับเกมแมวนะครับผม วันนี้มาด้วยทุน 3,000 บาทนะครับ ก็ จะมาซื้อฟีเจอร์กันนะครับ วันนี้เราจะไม่หมุนนะครับ มาลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ จัดไป ดูซินะครับ ทุน 3,000 เราจะได้คืนมาเท่าไหร่นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไร ก็คอมเมนต์มาอ่ะเริ่มซื้อก่อนเลย 3,000 บาทเริ่มนะครับ ใครที่เคยซื้อเคยเห็นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ เคยเล่นนะเกมนี้ ไปได้เท่าไหร่ ได้คูณเท่าไหร่รอบนี้ โอเค ได้คูณ2หมุนฟรี10รอบนะครับ ไปดอกแรกมาก่อนเลยนะฮะขอคูณเยอะๆนะครับ ขอคูณเยอะๆมา เหลืออีก8รอบนะฮะตอนนี้โอเคหมุนฟรีนะครับ ไม่เสียค่าเบ็ดนะครับ นี่คือเราซื้อโบนัสนะครับ ไป8รอบนี้ว่าไงนะครับ โอ้โหมา ยังอยู่คูณ2นะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังไม่ไปไหนโอ้โหขอมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะฮะไปคูณ4แล้วนะฮะ5รอบสุดท้ายว่ายังไงนะครับ ทุกคน โอเค ไปคูณ6นะครับ ขออะไรตื่นเต้นมากกว่านี้หน่อยนะครับ โอเค ไป คูณเท่าไหร่ คูณ10ไปแล้วนะฮะ3รอบสุดท้ายตรงนี้ว่ายังไง3รอบสุดท้ายตรงนี้ว่ายังไงนะฮะขอมากกว่านี้หน่อยนะครับ โอ้โห200มาวายเข้า โอเคไป ตอนนี้ 1,000 แล้วนะฮะทุนเราโอ้ยคูณโอ้โห5,000นะฮะ แตก 5,300นะฮะ มารางวัลก้อนโตรับไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ 6,264 บาทนะครับ รวมยอดแล้วโอ้โห 6,490 นะครับ3รอบสุดท้ายตรงนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยกำไรเข้ามาแล้ว 3,000 นะครับ โอ้โห มาขอแจ่มๆสักทีนะโอ้โหมาบวกอีก500ไป 7,300 แล้วนะฮะ บวกอีก 2,300 นะฮะคูณ อีก2รอบสุดท้ายตรงนี้ก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ รวมยอดเลยรางวัลก้อนโตแตกอยู่ที่ 4,536 บาทนะครับตบมือหน่อยนะครับผม มาวันนี้เอาหน่อยเอาหน่อย มา2รอบสุดท้ายตรงนี้จะว่ายังไงนะครับ เอาเข้าคูณอย่างเดียวนะครับ โอ้โหไม่เป็นไรมารอบนี้จบอยู่ที่กำไร 6,000 กว่าบาทนะครับผม 6,000 7,000 นะครับแต่อยู่ที่ 11,000 นะครับโอ้โหตบมือนะครับมาขอซ้ำไม่หายข้องใจหน่อยละกันนะครับผม ซื้ออีกหนึ่งรอบจะเป็นอะไรไปนะครับกดเริ่มซื้อเลยละกันนะครับ ไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยลุยลุยนะครับ รอบนี้จะปังเท่ารอบแรกหรือเปล่านะครับผม ซื้อ 3,000 นะครับ ตอนนี้เราเหลือทุนอยู่ 8,000 นะฮะเรามาด้วยทุน 3,000 โอ้โหกำไรมหาศาลนะฮะ แม่งพอๆกับค่าแรงเดือนหนึ่งเลยนะครับ มากกว่าด้วยซ้ำนะครับผมไปคูณมาคูณมาคูณหน่อย600มาคูณทูจิไป72มาได้อยู่ขอคืนทุนพอนะฮะรอบนี้ ขอคืนทุนก็พอใจแล้วนะถ้าได้มากกว่าทุนก็โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับ จบอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับขาดอีก 2,000 นะเหลือตั้ง8รอบยังไงก็ถึงยังไงก็ได้แน่นอนนะครับผมไปลุยขอย้ำหน่อยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ไม่แนะนำนะครับเด็กที่ต่ำกว่า18ปีนะฮะถ้าอยากดูไปชวนพี่ชวนพ่อชวนป้านะมานั่งรับชมด้วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากดูคลิปอะไรอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจัดให้เล่นให้ดูนะครับไป มา ยังไงยังไงไป 2,700 แล้วทุกคนมาคูณ22ไปดิ มาวายแตกไหมไม่แตกรางวัลก้อนโตแตกนะฮะเรียบร้อยรางวัลก้อนโต mega win 1,760 บาทรวมยอดแล้ว 2,760 นะครับโอ้โหคูณ24เหลืออีก4รอบนะฮะมาลุยลุย เอา ไปยังได้อยู่คูณ26โอ้ยบอกเลยเป็นเรื่องแล้วนะฮะคูณโอ้เป็นเรื่องแล้วนะฮะตอนนี้กำไรคืนมาแล้วนะฮะ กำไร 2,000 แล้วนะฮะโอ้โหกำไรจะ 2,000 แล้ว 1,460 แตกนะฮะ 1,400 แตกนะฮะมาเหลืออีก3รอบสุดท้ายตรงนี้ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพราะว่าคูณ30แล้ว สกิดนิดหน่อยเป็นเบิ้ลอย่างเดียวนะเพราะว่ามันเยอะนะครับยิ่งคูณเยอะยิ่งแตกดีนะครับก็อย่าลืมนะฮะตอนนี้เราเล่นอยู่ค่าย MG Bet นะครับบอกเลยเว็บนี้นะครับใครสนใจอย่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันโอเคโอ้โหแตกมา 13,000 นะฮะรางวัลก้อนโตรอบนี้ แตกมา 13,000 นะฮะโอ้โหก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ ขอรวมยอดหน่อยมาจบอยู่ที่เท่าไหร่ 18,720 บาทนะฮะตบมือกำไรเกินครึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม